สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวชม วัดโอกาสนะคะ วัดนี้อยู่ริมเขื่อนค่ะ นครพนม ใกล้ๆกับลานพญานาคค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนสุนทรวิจิตรค่ะ ในเมืองค่ะ ชื่อเดิมชื่อวัดศรีบัวบานพระเจ้าเตี้ยว ต่อมาเลยเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโอกาสค่ะ คนโบราณมีความเชื่อว่า ผู้ใดที่ได้มากราบสักการะหรือทำบุญตักบาตรที่วัดโอกาส จะได้พบโอกาสที่ดีสำหรับชีวิตค่ะ แล้วก็การสอบเข้าศึกษาต่อ การสอบบรรจุเข้ารับราชการ การค้าขาย ประกอบกิจการใดๆ จะเป็นผู้มีโอกาสประสบความสำเร็จร่ำรวยค่ะ